มาแล้วครับ ความหรูหราที่ราคาหายไป 400,000 จับต้องง่ายและผ่อนถูกโดยแบบไม่ต้องดาวน์เดี๋ยวเราตามกันมาดูได้เลยนะครับ ตามคำขอครับ อยากได้ตัวท็อป อยากได้ไฮบริดอยากได้ราคาที่ประหยัดกว่าวันนี้อันจัดให้เป็น Toyota COROLLA CROSS 1.8 Premium Safety มาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้มันแน่นอนอยู่แล้วว่าคือมันเป็นในเกรดตัวท็อปสุด มีทุกๆอย่างที่ในก่อนหน้านี้ไม่มีสำหรับตัวนี้จะมีมาให้ครบนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงิน หรือสีเทาเดิมๆจากโรงงาน รับประกันโครงสร้างแน่นอนนะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อผิดกฎหมายสำหรับอย่างด้านหน้าเนี่ยตัวโลโก้เนี่ยจะเป็นแบบอะคริลิก จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองรอบคันมาให้สำหรับในเกรดตัวนี้ ส่วนถ้าเกิดอย่างรถในราคามือหนึ่งอยู่1.2 ล้านมีทอนเนี่ย พวกในระบบไฟทุกอย่างก็จะเป็นแบบ LED ทั้งหมดนะครับ คราวนี้นี่เดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยเรื่องของตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ถ้าเกิดเป็นตัว 1.8 ไฮบริดเนี่ย มันก็จะเป็นในลักษณะเดียวเหมือนกับตัวของ Altis นะครับ ไม่มีอะไรมาก คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่ารถไฮบริดเนี่ย มันจะวิ่งจาก 0 ถึง 60 กิโลเมตร โดยเป็นระบบ ไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเกินจาก 60 กิโลเมตร จะเป็นระบบน้ำมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแรงม้าก็จะแยกออกมาเป็น 2 ส่วน 1 นั่นคือแรงม้าที่มาจากตัวเครื่อง อันนี้จะไม่ถึง 100 แรงม้านะฮะ ประมาณ 97-98 แรงม้า แต่ถ้าเกิดเพิ่มมาอีกตัวส่วนหนึ่งของแรงม้าก็คือจากมอเตอร์ไฮบริด 122 แรงม้า เพราะนั้นอย่างถ้าเกิดการ service การ maintenance อะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ อันนี้คือการออกแบบมันดี เพราะว่ามันทำให้เครื่องเนี่ยมันต่ำนะครับ แต่ในเรื่องตัวการวางระบบไฮบริดหรือว่าตัวแบตเตอรี่ไฮบริดอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ส่วนโครงสร้างเนี่ยมันก็จะมีการทำออกแบบใหม่ในหลาย ๆ จุด ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งคัสซีด้านหน้า ตัวซุ้มกระโหลกบังโคลนหน้าทั้งด้านซ้ายด้านขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีตัวถาดกันลอง อันนี้ก็จะมีเป็นโลโก้ของ Toyota COROLLA CROSS อยู่ ส่วนถ้าเกิดตัวรอยปั๊มอาร์คอยู่ในตำแหน่งใต้ฝากระโปรงอยู่ตรงนี้ นะครับ หัวนน็อตก็ไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี ถ้าเกิดอย่างตัวด้านหน้าตรงเนี้ยเราก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างจัดการให้ใหม่หมดก่อนที่มีการส่งมอบนะครับ เพราะนั้นหลายท่านเนี่ยอาจจะมีความกังวลกันนิดนึง ในเรื่องตัวรถระบบไฮบริดว่า ถ้าเกิดอย่างเป็นในกรณีการซื้อมือสองเนี่ยกลัวว่ารถจะมีปัญหาหรือเกิดอุบัติเหตุในการใช้ระหว่างทางหรือในวันข้างหน้า ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวระบบไฮบริดเนี่ยมันก็จะมีการตรวจสอบมีการเช็คในส่วนตัวมันเองอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฮบริดหรืออาจจะเกิดจากในเรื่องตัวระบบการชาร์จอะไรพวกนี้ เราจะแก้ไขแล้วก็ทำให้กับลูกค้าเสร็จสรรพที่เรียบร้อย แต่อันเนี้ยเป็นเครื่องการันตีได้อย่างหนึ่งว่า ตั้งแต่เราขายรถไฮบริดมาไม่เคยโดนลูกค้า complain เลยแม้แต่คันเดียวหรือเคสเดียวนะครับสำหรับด้านข้างสีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดยังเป็นในเกรดตัว Premium Safety จะได้ล้อแม็กมาเป็นขนาดขอบ 18 นะครับ ส่วนยางตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว 4 เส้น ถ้าเกิดอย่าง COROLLA Cross เนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นตัว disc ข้างหลังก็จะเป็นตัว disc นะครับดิสเบรก4ล้อ ส่วนของตัวคิ้วขอบกระจกด้านบนก็จะเป็นการตกแต่งแบบโครเมียมนะครับ เสาเองคู่หน้าก็จะเป็นตัวเสาเดิม คราวนี้สิ่งที่มันเด่นขึ้นมาอย่างก็คือตรงนี้ฮะ มันมีซันรูฟนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะเปิดด้านในให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็พวกอย่างตัวกล้องมองรอบคันเมื่อกี้ที่อ่านได้มีการบอกไปก็อยู่ใต้ตำแหน่งของกระจกมองข้างก็มี แต่นี้ไม่ได้มีการตัดออกก็คือจะเป็นตัว blind spot อยู่ในเลนกระจกมองข้างทางด้านซ้ายแล้วก็ฝั่งขวามือ คราวนี้เนี่ยต้องให้ดูในตำแหน่งด้านหน้าฝั่งนี้นิดนึงฮะ ถ้าเกิดอย่างขอบด้านข้างประตูเนี่ย ยางขอบประตูนี่ก็คือจะเป็นของเดิมนะครับ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่มีเม็ดใดบิดเบี้ยวผิดรูปไปจากตัวเม็ดอื่น เว้นระยะช่องไฟสวยงาม ส่วนด้านบนเนี่ยมันจะมีการติดตั้งไอ้ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็คือจะเป็นตัว rack หลังคานะฮะ เป็นสีเหมือนกับแบบสีเทาดำนะครับ เป็นสีเทาดำก็สามารถติดตั้งตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างในเกรดของตัวรถพวกนี้เราจะเรียกว่ามันเป็นในลักษณะของ SUV แบบ 5 ที่นั่ง คราวนี้เนี่ยไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ด้วยครับ นั่นคือตำแหน่งของพื้นที่ในการนั่งเบาะตอนหน้าเนี่ยคือมันยังไม่ได้มีการปรับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันในรถของแบรนด์ค่ายอื่นในลักษณะประเภทแบบ SUV COROLLA Cross นี่คือกว้างที่สุด อันนี้ใช้คำนี้ได้เลยว่ากว้างที่สุด พื้นที่ศีรษะเหลือเยอะวางหัวโค้งหัวเข่าปรับเอนลงเอนหลังอะไรพวกนี้สบาย มันทำใส่แล้วในการนั่งเนี่ยสำหรับคนตัวเล็กก็คนตัวใหญ่มาแบบดีมากนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในตำแหน่งด้านหลังกันบ้าง พวกนี้เนี่ยก็จะมีโลโก้นะครับ ทุกอย่างอยู่ครบ ส่วนโคมไฟท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ ไฟเบรกก็จะให้มาเป็นแบบ LED แต่คราวนี้ถ้าเกิดอย่างในส่วนของตัวท็อปแบบนี้เซ็นเซอร์จะไม่มีนะครับ อย่างบางคันถ้าเกิดเราเห็นเซ็นเซอร์เนี่ยอันนั้นก็คือจะเป็นการติดเพิ่มมาตั้งแต่ป้ายแดงหรืออาจจะไปทำเองจากเจ้าของเดิม ส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งสำหรับพวก SUV รุ่นใหม่คือตรงนี้ ฝาท้ายก็จะเป็นการเปิดปิดแบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถ control ได้ 3 อย่าง 1 จากระบบ manual 2 จากกุญแจ 3 จากภายในห้องโดยสาร ส่วนถ้าเกิดอย่างด้านใต้เนี่ย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ปะยางฉุกเฉิน นะครับให้มาเป็นแบบที่ปะยางฉุกเฉินยางอะไรสำรองก็คือไม่มีแล้วใช้งานง่ายครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากพวกหัวนงหัวน็อตก็เดิมๆทั้งหมดคือถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าในกรณีมันมีการถอดฝาท้ายเนี่ยอันนี้คือเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าพวกโช้คอะไรเงี้ยมันก็จะมีรอยถอดมีรอยขยับอยู่แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นในตัวรถ COROLLA Cross Hybrid รอบคันนะครับสำหรับใครหาอยู่ใครชอบใครถูกใจหรือว่ากำลังต้องการรถที่เป็นเบนซินกึ่งไฮบริดเพื่อความมั่นใจหรือยังไม่มั่นใจในส่วนของตัว EV 100% COROLLA Cross คือคำตอบแล้ววันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไป 400,000 กว่าโคตรคุ้มเดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะคุมในโทนสีดำทั้งหมดแล้วก็อาจจะมีการตกแต่งเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะฮะแอร์แบ็กมีให้ครบหมดทุกตำแหน่งนะครับคราวนี้เนี่ยตัวจอ touch screen จะให้มาเป็นในส่วนของ option ก็คือจะมี Apple CarPlay มี Android Auto แล้วก็จะเป็นตัวเว็บเบราว์เซอร์อันนี้ก็สามารถปล่อยสัญญาณ hotspot ในการเล่นได้เลยคราวนี้ในเรื่องของกล้องมองรอบคันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฮะมันเป็นเหมือนพวกของ Fortuner เลยคือมันจะแสดงเป็นในมุมสูงหรือในลักษณะของกล้องหน้าใหญ่เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการเอารถมาเป็นแบบ 3D เพราะนั้นเนี่ยความชัดเจนเนี่ยที่เราเห็นจากตัว จอ touch screen เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบชัดมากนะฮะอันนี้คือกล้องเลนส์ใหญ่อันนี้มองรอบคันแบบนี้นะครับเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับสามารถดูรายละเอียดทุกอย่างได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในตอนขับขี่นะครับแต่คราวนี้เนี่ยคือมันเสียอย่างมันจะไม่มีระบบแจ้งเตือนแต่ถ้าเกิดอย่าง safety ที่มันมีมาให้ก็คือจะเป็นตัวระบบ BSM หรือว่า Blind Spot ด้านข้างนะครับถ้าเกิดอย่างในกรณีอ่านเข้าเกียร์ถอย ก็จะขึ้นมาเป็นในรูปลักษณะแบบนี้นะฮะสามารถกดปรับมุมมองอะไรพวกนี้ได้เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือสามารถกะระยะในการเลี้ยวในการถอยจอดเนี่ยได้ง่ายแต่ตัวเส้น guideline ไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัยอันนี้น่าเสียดายไม่เป็นไรนะฮะแค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับแล้วก็ระบบปรับอากาศจะให้มาเป็นแบบ auto dual zone แยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับตัวชุดด้านล่างฐานคอนโซลเกียร์เนี่ยนะครับก็จะมีตัว EV Mode Traction Control แล้วก็ Drive Mode Drive Mode ตรงนี้ก็คือจะเป็น Power Mode และก็ตัว Eco Mode แค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากส่วน Engine Start ก็จะเป็นแบบสีฟ้าพวงมาลัย Multi Function สำหรับตรงพวงมาลัยมันจะมีการลอกนิดนึงเดี๋ยวนี้อันเก็บรายละเอียดให้เป็นเรื่องปกติรถมือสองอาจเกิดขึ้นได้แต่นี้เดี๋ยวเราก็จะมีการเก็บรายละเอียดให้สำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยซ้ายมือจะเป็นมัลติมีเดียหมดนะครับแล้วก็จะมีการคุมเกี่ยวกับตัวฟังก์ชันตรงจอเรือนไมล์ที่มันเป็นแบบดิจิตอลในการเปิดการปิดระบบ safety นู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้สามารถ control จากตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะมันจะไปเล่นในตำแหน่งพวกตัวตั้งค่านะครับแล้วก็ RCTA อะไรพวกนี้ได้หมดส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัว Cruise Control แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าอีกหนึ่งจุดอันนี้สำคัญเหมือนกันก็คือจะเป็นการรถออกนอกเลนปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าออโต้ แล้วก็จะมีตัวเปิดปิดไฟหน้า อันนี้สามารถปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับ ส่วนอีกปุ่มก็คือเปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากในตำแหน่งของภายในห้องโดยสารนะครับ กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามองคมมองข้างทุกอย่างไฟฟ้าหมด แล้วก็ที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้า พร้อมกับตัวไฟออโต้มาให้ทั้งด้านซ้าย และก็ฝั่งด้านขวามือ ผ้าเพดานด้านบนทั้งหมดจะเป็นตัวสีดำหมดแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวซันรูฟ ถ้าเกิดเราจะ control เนี่ยคือฝั่งด้านนี้ เป็นระบบแบบ automatic นี่นะฮะ แล้วก็สามารถกดได้อีกแชะหนึ่ง อันนี้คือสุดแล้ว อันนี้คือซันรูฟของมันแบบสุดๆเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีคำว่า up กับ down ก็คือมันจะเป็นการเปิดในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวปิดให้ดู จะได้เห็นภาพ อันนี้เป็นแบบ automatic แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ up กับ down คือแบบนี้ คือมันจะเปิดแค่ให้อากาศมันระบายนะครับ สามารถกดปิดกดเปิดได้จากนี้ คือมันจะแยกเมนูอย่างชัดเจนทั้งสองฝั่ง ไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งปนกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างในกรณีตัวผ้าหลังคานี้เราก็เลื่อนปิดเลื่อนเปิดแบบนี้ได้เลย ช่วงลงช่วงย่างทุกอย่างอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆในการใช้นั่งประมาณทั้ง 4-5 คนแบบนี้ไม่กระแทกไม่ย้วยนะครับ แล้วก็ขับดีมากๆ ทั้งในตัวเมืองและก็นอกตัวเมืองด้วย อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนตัวด้านในทั้งหมดในเกรดตัวท็อปสุดที่เราจะเรียกกันว่า Premium Safety เดี๋ยวต่อไปเราไปสู่กันหน้ารถ และก็บอกราคาสับคันนี้กันดีกว่า ไปกันเลยครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota COROLLA Cross 1.8 Premium Hybrid ตัวนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าโซนต่างจังหวัด ไม่ต้องไปกังวลกันในเรื่องตัวการขับขี่ ไม่ต้องไปกลัวว่าต้องไปกินข้าวแกงลิงกลางทางอะไรแบบนี้ เราซื้อแบบนี้ไปเลยทีเดียวดีกว่า จบที่สุด ถ้าเกิดอย่างมือหนึ่งเนี่ยมันราคาประมาณ1.2 ล้านเราออกรถแบบไม่ดาวนี่ ส่งอยู่เดือนละประมาณเท่าไหร่ฮะ20,000 กว่านะครับ วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 759,000 บาท ถ้าเกิดอย่างตัวนี้ไม่ดาวส่งเท่าไหร่ เอาไปเดือนละ 14,000 บาทตลอดสัญญา เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าอาจจะดาวน์สักประมาณ 10-15%หรืออาจจะต่ำกว่านี้ หรืออาจจะเป็นใน rate หลักหมื่น แล้วแต่ได้หมด ถ้าเกิดสนใจนะครับ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัว ID Line add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อพวกเรามาหลังไมค์ได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ราคา 759,000 บาท ราคา 759,000 บาท